โอ้
รอฝั่งคุณแบบ
โอ้ยเอาเรื่องเลย
คิดถึงทางไปไม่ถูกเลยว่ะ โอ้เงี้ยแหละ
โอ้ยดูทางดิทุกคน
ตื่นเต้นอยู่นะฮะ
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นนะ จากนี้นะครับผมก็จะ
เออ
ไปเที่ยว
โอ้โหอันนี้ ถึงแล้ว
คนเราพูดขึ้นมายาก
ตอนนี้เกิดอาการคนหิวนะครับ ก็เลยทอดไก่กันนะ
เซนเซอร์หน้าผมด้วยนะครับอายุไม่ถึง
<laughs> ทอดไก่กินเฉยครับผม ก็เพิ่งเริ่มทริปมาสามโมงสิบห้านะครับ หิวแล้วครับตอนนี้ โชว์กล้อง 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 สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ ดี นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ดอยผาผึ้งนะครับผม ตอนนี้ที่เราเดินเดินนะครับ คือเรากำลัง survey ครับ survey ว่า มันจะขึ้นไปถึงตรงไหนนะครับ จริงๆแล้วเราก็ตั้งเต็นท์ไว้ข้างล่างนิดหน่อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราอยากเดินขึ้นมาดู
Okay.
ว่าข้างบน ว่าข้างบนมีอะไร เหนื่อย คุณครับ ตอนนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไม่รู้เลยครับเนี่ยตามเสื้อดำกับหมวกส้มครับผม
อ๋อ
เหนื่อยครับ
นะ
ยุงกัดเต็มแขนเลยรีวิว
<laughs> อันนี้
รอยแดงที่หนึ่งครับ
อันนี้ไม่ใช่โชว์กล้ามใช่ไหม
รอยแดงที่สองครับ
อืม
เต็มเลยครับนี่
การเดินป่าของเรานะครับ ช่างลำบาก
ลำบากนี่ลำนี้ครับ
ไม่ใช่ครับ ตอนนี้เราก็ยังคงเดินต่อไปกันเรื่อยๆนะครับผม โดยไม่มีที่ รู้ว่าจุดสิ้นสุดของเราอยู่ตรงไหนนะฮะ <laughs> ตอนนี้ก็เดินมา ไกลพอสมควรแล้วนะครับผม เราเริ่มเห็นแล้วครับว่ามีตึกราบ้านช่องนะครับผม พี่โนวันนี้เราไปไหนเนี่ย
ไปไหนไม่รู้ครับ เขาบอกว่าข้างหน้าจะมีวิว วิวเขื่อนแม่กวงครับ แต่ตอนนี้เราเดินมาประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย เมตร ประมาณครึ่งกิโลแล้วครับ เรายังไม่เจออะไรเลย
เราโดนเขาหลอกหรือเปล่าพี่
นั่นแหละ มีอยู่สองอย่างครับ คือหนึ่งเราโดนเขาหลอกสองเรามาผิดทาง
<laughs> เหมือนมันมีขึ้นมาทางเดียวไม่ใช่เหรอ ตอนนี้นะครับบริเวณข้างนอกนะครับ ก็แบบว่าเหมือนจะมีฝนตกนะครับนู่นคืนนี้คิดว่าเราจะเจออะไรฮะ
เจอฝนเจอฝนแน่นอน
<laughs>
ล้านเปอร์เซ็นต์กูว่าเรากลับไปถามเขาเหอะไอ้เหี้ยมันไม่ใช่แล้วมันลงไปเรื่อยๆเนี่ย
เราจะไปทะลุป่า ไปเรื่อยเหรอ
ไม่รู้กูกลัวฝนตกเนี่ยมันดูดิมันมืดมันมืดมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวของไม่ได้เก็บอ่ะ
อ๋อ
ผมมีร่มไม่ไม่เป็นไร
เออ
เออโอเค
เดี๋ยวมาใหม่พรุ่งนี้เช้าไหม
โอเคโอเค
ไปถามเขาก่อนว่าไปทางไหนจริง
เออ โอเค
ไม่ใช่มึงดูดิมันลงไปเรื่อยๆอ่ะแล้วถ้ามันขึ้นไปอีกดอยหนึ่งถ้าเรามาไม่ทันแล้วฝนมันตกอ่ะ คือเดินไกลก็ไม่ได้กลัวนะเดินไกลไม่ได้กลัวแต่กลัวนู่นอ่ะ
กลับมาไม่ทันเนาะ
กลับมาไม่ทันฝนตก
โอเคไปนี่เรามีร่มแล้วร่มฮะร่ม
ของเปียกหมด ไปแล้วครับ
เออ
อันนี้คืออะไรครับปุ่น
ต้องครับ ร่มครับผม บังแดดบังฝนได้
ล่ม อ๋อถือว่าเป็นร่มจากธรรมชาตินะครับ Okay.
เฮีย ถ้าเกิดถ้าเกิดมีจริงกูว่ามันอยู่
โอเค
อยู่ตรงนี้
เราเดินกลับกันครับตอนนี้
อย่างที่สุดคนไปทางเกิดนะ
<laughs> ไป มาแล้วครับทุกคน เมื่อกี้เดินขึ้นไป บนดอยนะครับผม เพื่อจะไปดูวิว ทิวทัศน์สักแห่งหนึ่งนะครับผม แต่ขึ้นไปแล้วเรารู้สึกเหมือนลงดอยไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เลยตัดสินใจไม่ไปต่อนะครับ เพราะว่า นี่มาแล้วครับผม มาแล้วทุกคน หืม คืนนี้เราต้องเจอแน่นอนครับ เราไปเตรียมความพร้อมดีกว่า ตอนนี้ฝนเรามาของจริงแล้วครับ
กินอยู่บ้านพี่นุก็จบแล้วเนี่ย ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่
มาช่วยหาเสื้อ
ถ่ายอยู่
นี่ครับ แต่ละคนนะก็ยังแบบ
ยังถ่ายอยู่
รีบกางเต็นท์กันนะ นี่
ตอนนี้ก็หลบฝนกันนะ
มาแล้วตอนนี้ครับผม เมื่อกี้ครับเราโดนพายุฝนอย่างรุนแรงนะครับ
ครับผม
<laughs> ตอนนี้ก็
เปียกครับ
กลับมาได้แล้วครับผม <sighs>
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับคุณเอดี
เมื่อกี้ก็ เขาเรียกว่า ลมแรงมากครับ มีฝนนะครับ ฝนคึกคะนองนะครับ แล้วก็
คือขนองนี่มันทำอะไรมาครับแบบดูดม้ามาใช่ไหมมันเลยขนองอ
ก็
<laughs> ย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ
ไม่ได้เลยครับ มุกอะไรของเขาเนี่ยครับ ตอนนี้ครับ
หมดความพยายามแล้วว่ะเต้นต่อดิพี่
พี่เนาะ ทำอะไรครับ
เต้นต่อเต้นต่อแล้ว ชีวิตคนหนีเมียมาเที่ยวก็ประมาณนี้ครับ อำนาจเมียครับสาปฝนให้ตกตามหลัง
<laughs> นะครับฝนฝนไปทางนู้นแล้ว โอ้ ถือว่าเป็นโชคดีนะ พี่นุ่มครับ
ครับ
อ่าพูดถึง พูดถึงสถานที่หน่อยครับผมที่นี่ที่ไหนนะครับ
ที่นี่เรียกว่าดอยผาผึ้งครับ อยู่ ตำบล อะไรสักอย่างนี่แหละอำเภอแม่โป่งนะครับเอออำเภออำเภอดอยสะเก็ด
ตำบลแม่โป่ง
อำเภอดอยสะเก็ดนะครับตำบล ถ้าไม่แม่โป่งก็ป่าไม้แดงนะครับ
อืม
Okay.
ครับ คือจริงๆแม่โป่งอ่ะอยู่ทางนู้นทางนู้นทางนู้นนู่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 นแผนกล้องนู้นนะครับ แต่บริเวณข้างหน้าเนี้ย ข้างหน้าเนี้ยเรียกป่าไม้แดงนะครับ
อ๋อ
เรียกป่าไม้แดงใช่ แต่ผมก็เลยงงว่าตกลงมันขึ้นทางไหนเออตกลงมันที่มันตำบลไหนกันแน่แต่ว่าตรงทางขึ้นเนี่ย
อ๋อมัน
เป็นเทศบาลตำบลแม่โป่งครับ
อ๋อมัน
Okay.
มันควบกันระหว่างสอง
ใช่ใช่
สองหมู่บ้าน
ใช่ครับ
อ่าตรงตรงตรงนี้เขาเอาไว้ทำอะไรนะครับตรงนี้เขา
เมื่อก่อนเขาเล่นเครื่องร่อนนะครับ ตรงเนี้ยครับ เล่นเครื่องร่อนที่ไอ้พารามอเตอร์อะไรสักอย่างเนี่ยครับกระโดดลงจากนี่
อ๋อ
ใช่กระโดดลงจากนี่แล้วก็ไปลงที่อบตครับเขาเขาตั้งมาเพื่อแบบว่าเอาไว้เป็นศูนย์บัญชาการดับไฟป่าอะไรประมาณเนี้ยครับ
ก็ไม่ตอบอ่ะพี่
จุดรวมพลอะไรประมาณนี้
ใช่ จุดรวมพลจุดรวมพล
อ่า
เวลาไฟป่ามา
โอเคครับผมสรุปก็คือนะครับที่นี่ก็คือดอยผาผึ้งนะครับผมเมื่อก่อนอ่ะเขาใช้เป็นที่กระโดดพารามอเตอร์นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นที่สำหรับรวมพลไว้ดับไฟป่าอะไรประมาณนี้นะครับก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม
Okay.
<sighs> โอเคเราก็เจอลมที่รุนแรงมากเมื่อกี้นะครับผมตอนนี้ก็อากาศดีละโอเค เดี๋ยวเรา ไปไปไหนดี
ไปกินครับหิวครับ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า ครับ
สวัสดีครับ morning ทุกคน เมื่อคืนก็ฝนตก เยอะมาก เลยเข้ามานอน แล้วก็ พอตื่นเช้ามานะครับ แล้วก็เจอกับ อันนี้ฮะ ตื่นเช้าเนี่ยเรา เนี่ยทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่าครับผม ไป มาเลยครับผม เฮ้ย ทุกคน วันนี้คือแบบเราโชคดีมากเลยครับทุกคนที่แบบได้เห็นวิวข้างหลังนี้นะฮะ ดูเป็นหมอก นะครับ เพราะว่ามันเกิดจาก การที่ฝนตกเมื่อคืนแน่นะครับผมคิดว่านะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกเยอะมาก <laughs> ถึงก็ต้องแบบ ได้ย้ายไปนอนกันเลยฮะ แล้วก็ ตื่นมาตอนเช้าก็เจอบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ก็ สวย ครับผม สวยมาก ไม่คิดเลยครับว่า หน้าร้อนของเรา จะมีหมอก แบบนี้นะครับ <laughs> คือเป็นโชคดีของเรานะครับ ที่ผมเลือกกางเต็นท์ตรงนั้น ที่ผมเลือกกางเต็นท์ตรงนั้นนะครับ เต็นท์สีส้มนะครับ เพราะว่า มันจะได้เห็นวิว จะได้เห็นวิวข้างหน้านะฮะ คือดีมากทุกคน นั่นแหละ ตอนแรกก็บ่นว่าร้อนๆกันนะ <laughs> เจอฝนตกเข้าไปแล้วก็ อืม รู้เรื่องเลยฮะ สุดยอด ไปดีกว่าครับ เดี๋ยวพี่นุเขาจะทำกับข้าวให้เรากินนะครับ เป็นอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยว ไปรอดูกันฮะ พาไป สวัสดีครับพี่นุ
ครับ
สวัสดีตอนเช้าครับผม
สวัสดีตอนเช้าครับ
ตอนนี้เราจะทำอะไรกันครับผม
ทำหมู หมูคลุกเกลือ นี่หมูเหลือเมื่อคืน <laughs> ครับผม
<laughs>
แล้วก็มีเนี่ย เตรียมมา
อ๋อ ก็จะเตรียมเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว
<coughs> เตรียมมาแล้วครับ ตอนนี้ข้าวไหม้
<laughs>
เนี่ย
อ๋อ ก็เลยย้ายมาอีกอันหนึ่งเลย
ใช่
หอมมากนะครับ
หอม หอมกลิ่นข้าว
หอมกลิ่นไหม้ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ากับข้าวมื้อนี้ครับผม พี่นุเขาจะทำให้เรากิน <laughs> เราจะเป็นยังไงนะครับ
รู้สึกว่าสร้างความหวังบดีบดีคือกับน้องๆกันอะไรกับผม
<laughs> ได้ข่าวว่ารอบนี้ก็กำลังทำครั้งแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หมู อืม
ทำครั้งแรกครับยังไม่เคยทำเลย
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูรีวิวจากเพื่อนๆกันก็แล้วกันนะครับ ตอนทำเสร็จนะครับ ทำอะไรครับคุณปุ่น
กำลังถ่ายวิดีโอไปตัดครับ
Okay.
อ๋อพร้อมแล้วคุณถ่ายวิดีโอนะครับผม
โรงเรียนสอนผมน้อยครับ ผมก็เลยต้องมาทำเองครับผม
อืม เรียนที่ไหนเนี่ยเราอะ
ฮะ อย่าให้บอกเลยครับ เดี๋ยวผมติดคุก
เมื่อคืนเป็นไงมา
เมื่อคืนเหรอครับ ก็หลับสบายดีครับผม ปวดคอปวดหัวอย่างเดียว
อืม เราไม่มีหมอนเนี่ยใช่ไหม เป็นไงบ้างครับวันนี้ครับผม เมื่อคืน
เมื่อคืนหนาวครับฝนตก
อืม
แต่ก็ ดีอ่ะ
ทำไมรอบนี้ไม่พาสาวมาครับ
ดีคืออะไรครับ
หลับสบายครับหนาวดีกว่าร้อนครับ
หนาวดีกว่าร้อนใช่ไหมอ๋อถูกต้อง
ใช่ครับ
ใช่ ถ้าร้อนนี่เราจะนอนกันไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปรอชิมอาหารพี่นุกันดีกว่า ไปครับ
ตอนนี้นะครับเราก็จะไปดริฟกาแฟกันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะลองถ่าย B-roll แบบเท่ๆดูนะครับผมจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวลองไปดูกันไป มาแล้วครับผมเมื่อกี้ที่เป็น B-roll ไปนะครับ ก็เป็นการถ่าย B-roll แบบไปเรื่อยนะครับ <laughs> ซึ่งผมก็เขียนสคริปต์ไว้นิดหน่อยแหละแต่แบบ ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่คลิปตัดเสร็จก็น่าจะเห็นแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับคนถ่ายนะครับนี่เลยครับต้องให้เครดิตคนนี้นะครับผม
ครับผม
อาจจะแบบว่างงๆกันหน่อยนะครับ <laughs> สคริปต์สคริปต์ โอ้สคริปต์นิดเดียวครับ
สคริปต์นิดเดียวครับ
<laughs> เดี๋ยวลองมารีวิวกันหน่อยครับว่าอ่าหมูคั่วเกลือพริกเกลือของพี่นุนะครับ อร่อยไหมครับ ต้องถาม
อร่อยครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
เครื่องร้ายครับ เครื่องมันเด็ดมาก
เครื่อง เด็ดเหรอครับ
แต่หมูมันติดกันไปหน่อยฮะ
ได้ข่าวกินปุ๊บเข้าห้องน้ำเลยนะเมื่อกี้
ชิ้นขนาดเนี้ย หมูชิ้นขนาดนี้ครับ ติดกันเป็นเป็นแบบเป็นก้อนอะ
เป็นก้อนเลยเหรอครับ
เป็นก้อนเลย ต้องไปไปพัฒนาในส่วนนี้นะฮะเชฟ
<laughs>
นี
อ๋อ
ไปบอก
่
อ๋อ คือ คือแบบว่าต้องไปพัฒนาในส่วนนี้ก็คือหมูมันติดกันเป็นชิ้นใหญ่เกินไปครับผม เป็นไงครับเชฟ คิดว่า
ต้อง
เป็นยังไงบ้างครับ
ต้องขอโทษทุกๆท่านด้วยนะครับ คนดูทุกๆคนนะครับ แล้วก็ <laughs> ทุกๆคนนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ใช่หมูหมูเป็นก้อนอย่างเดียวนะครับ ลืมใส่คนอผงครับ
<laughs>
ลืมใส่
คนอนี่นะ คือแบบเป็นผงที่เพิ่มประสิทธิภาพของอาหารได้ดีที่สุดแล้วนะ
ใช่ครับ ลืมครับ ลืมใส่ครับ ซื้อมาแล้วนะ อยู่ในเต็นท์ไม่ได้ใส่
<laughs> เหมือนข้าวครับ ข้าวเมื่อวานก็ฝนตกครับ เอาทิ้งไว้หลังรถ <laughs> แล้ววันนี้เป็นไงครับ หุงข้าว หุงข้าวออกมาครับ
อ๋อ ไม่ไหม้ครับ ไม่ไหม้ หุงแบบไม่ไหม้เลย
ไม่ไหม้ก็คือ
ก็ ก็ไม่ไหม้อะ ไม่ไหม้
ไม่ไหม้ ไม่ไหม้คือไม่ไหม้
ไหม้อะ ไหม้แบบไหม้เลยอะ
ไหม้แบบเกรียม
เออ ไหม้
โอเคโอเค ครับผม ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงกว่าๆแล้วครับผมต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปหมู่กันนะครับสักรูปหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราถ่ายรูปเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปหมู่กันนะครับแล้วก็พอถ่ายรูปหมู่เสร็จแล้วเมื่อกี้มีพ่อหลวงขึ้นมาพูดคุยด้วย ชื่อพ่อหลวงเรืองนะครับเขาก็มาพูดคุยด้วยเมื่อกี้นะครับเขาก็บอกว่ามีวิวทิวทัศน์นะครับที่เราไปหลงกันเมื่อวานคือเราไม่ได้หลงครับคือเราเดินไม่ถึง <laughs> คือมันต้องขึ้นไปอีกประมาณ
โลหนึ่ง
กี่หนึ่งกิโลอ่ะเดินไปนั่นแหละ
แต่เมื่อวานก็ครึ่งโลนะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเดินไปดูครับว่าวิวมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยว ไปถ่ายรูปหมู่ก่อนไป ตอนนี้นะครับก็กำลังเซตฉากกันอยู่นะครับ
โต๊ะมันไม่สวยแล้วอ่ะ เนาะ
ฉากของเราก็จะคือข้างหลังนู้นนะครับ นี่
อันนี้กินกันเนอะ
โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะ
กว้างกันเนอะ
เอารูปให้ดูนะครับไป มาแล้วครับผมตอนนี้เราก็จะเดิน ป่ากันนะครับไปที่จุดชมวิวนะครับผม ซึ่งในจุดชมวิวนี้เขาบอกว่าจะเห็นเขื่อนแม่กวงนะครับผมเราจะเดินตามแนวกันไฟไปนะครับผมตอนนี้
Okay.
ระยะทางประมาณ
สามกิโล
แปดพัน กิโลเมตร
แปดพัน กิโลเมตรนะครับผมน่าจะถึงประมาณชาติหน้าครับ <laughs> โอเคตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ ดูครับผมอันนี้คือชุดของคนเดินป่านะฮะ
วิ่งเลยครับ วิ่งครับผม
ชุดของคนเดินป่าของเรานะครับ <laughs> เราพูดถึง B-roll เมื่อกี้นะครับผมก็ เป็น B-roll นะครับที่ถ่ายด้วยกล้องอ่า mirrorless นะครับ อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ นะครับผม มันอาจจะไม่สวยเหมือน เอ่อเขาเรียกว่ามันอาจจะไม่สวยเหมือนแบบกล้องที่มันดีๆแพงๆอะไรเงี้ยฮะแต่ ผมอยากลองทำดูครับว่า เราใช้กล้องตัวนี้มันสามารถถ่ายออกมาได้หรือเปล่า นะครับก็เลย ลองทำดูครับผมนั่นแหละ ถ้ามันสวยก็ ดีครับผมเราก็จะสามารถใช้กล้อง mirrorless ถ่ายแบบ B-roll เอ่อเป็น เมนูอาหารหรือว่าอะไรนะครับที่เพื่อนๆสามารถเอาไปทำกันได้นะครับผม <laughs> โอเคครับผมเราเดินทางกันไปต่อตอนนี้ มาได้ประมาณเกือบ ครึ่งทางยังไม่ถึงมั้ง <laughs> โอเคครับเดินไปเรื่อยๆครับ บ๊ายบายพี่นัทครับผม
สวัสดีครับ
เราได้ยินเสียงเพลงครับเราพี่เอาลำโพงซ่อนไว้ตรงไหนครับ
คน
โอ้ตรงนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อโอ้เดินป่าต้องใช้ลำโพงด้วยใช่ไหมครับ
เอ๊ะต้องต้องแท็กต้องแท็กยี่ห้อไปแล้วครับ
โอเคโอเค ไปกันต่อครับผม ตอนนี้เราเริ่มเดินขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ <laughs> แล้วคือก้อนหินเต็มเลยครับ เขาบอกว่าอีกไม่ไกลแล้วนะครับที่จะถึง แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าใกล้หรือไกล <laughs> โอเคไปกันต่อ ตอนนี้เดินมาประมาณหลายกิโลแล้วนะครับผมทุกคน แล้วรู้สึกว่าเราเริ่มเห็น ป้ายชื่อเขื่อนเล็กๆเมื่อกี้ นี่พี่ทางเดินตรงนี้ โอ้
กลับทางไหนดิ
คิดว่าไงครับผม คิดว่าไงครับ
คิดว่า
เมนูครับตอนนี้
คิดว่าเราจะขึ้นไปต่อนะครับ
<laughs> แล้วคือแบบทางอย่างชันเลยทุกคนสูงมาก ไปเราต้องสู้สู้ต่อไปครับผม ไป พี่นัวครับ
ครับ
ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเดินป่านะครับ
เดินไปเรื่อยๆครับ อย่าหยุดพัก
อย่าหยุดพัก
ครับ ถ้าหัวใจมันเรียกร้อง
ถ้าเราอยากไปก็คือต้องไปให้สุดนั่นเองนะครับผม
Okay.
ไปครับผม ตอนนี้เราเดินมานะครับเราก็เจอกระท่อมอยู่ข้างบน ตรงนู้น ตรงนู้น
เฮ้ย เจอแล้ว
งานไม่แน่ใจว่ามันจะใช่หรือเปล่านะครับทุกคนแต่เราลองเดินขึ้นไปดูนะฮะ อ๋ออันนี้ไงที่เขาว่าพระธาตุอ๋อเราเจอแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปกันดีกว่า ไปดูคนหลังบ้างครับ นี่อารมณ์ดีครับแล้วส่วนคนข้างหลังก็เก็บอะไรมาก็ไม่รู้ฮะ <laughs> ปุ่นครับอันนี้ คืออะไรฮะ
เห็ดถอบเจ๊ครับ
เอทอปไม่ใช่นะครับมันคือลูกลูกอะไรนะเขาเรียกว่าลูกอะไรนะ
นี่ครับมันจะบินครับผม ลูกอะไรไม่รู้ครับถ้าโยนขึ้นฟ้าแล้วมันจะบินลงมาแป๊บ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 
อ๋ออย่าหมุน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 ใช่ไหมโอ้ทุกคนครับเหงื่อเต็มเลยครับเราเดินเราเดินมาทั้งหมดนะครับเพื่อให้ ปุ่นนะครับได้มาโยนไอ้ลูกเนี่ย <laughs> แล้วคือวิวเราก็ ไม่เห็นด้วยครับตอนนี้ เหมือนจะเป็นแบบ เราจะเห็นแบบไกลๆนะครับแต่เราไม่เห็นวิวแบบกว้างนะครับมันก็จะเห็นป้ายนะทุกคนว่าเขื่อนมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ มันเป็นต้นไม้บังครับผมเขื่อนอยู่ตรงนู้นนี่เดี๋ยวให้ดูแต่ผมซูมไม่ถึงหรอก ตรงนู้นนะทุกคนตรงนู้นน่ะ ไกลมาก เดี๋ยวไปซูมในโปรแกรมแล้วกันนะครับเนี่ยมันก็จะเป็น เอ่อวิวแบบ ต้นไม้เต็มเลยครับทุกคน นี่ก็ยังไม่จบนะครับ
เชี่ยลมพัด
วายเอาอีกเทคหนึ่งฮะ
ว่าเหนื่อย
<laughs> ตอนนี้ครับจะเริ่มเทคที่สามนะครับตากล้องของเราก็ช่วยกันเก็บนะครับ
ไม่มีหรอวะ ตรงนี้เนี่ย
เรามาดูวิวนะครับ หรือว่าเรามา
มาเล่นครับ
<laughs> มาเล่นกัน
อืม
เดินป่ายังไงไม่ให้เหนื่อยก็ทำแบบผมนี่แหละครับ เหนื่อยกว่าเดิม
<laughs> พี่นุว่าปลายทางของเราเป็นยังไงบ้างฮะ
ไม่มีอะไรเลย มาดูต้นไม้ มาทำอะไรที่เนี่ย
นี่ครับต้นไม้เต็มเลย ปุ่นครับปลายทางของเราเป็นยังไงฮะ
บอดี้สแลมครับผม
ปลายทางที่ตึกโต๊ะถึง
ไปทางตอนนี้นะครับ
ปลายทางของปุ่นนะครับผมคือการมาโยนอันนี้นะฮะ
มีแต่วิวครับผม
เดินมาข้าง
ปุ่นเทคสาม
หนึ่ง
action
หนึ่งสองสาม
โอ้ยอันนี้ครับอันนี้น่าจะดีที่สุดแล้วครับผม เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหดู
จัดไป
ดูครับหนึ่ง
สาม
สอง สาม
<laughs> ตอนนี้เราก็มาสุดปลายทางแล้วนะครับ ซึ่งเราเจอแต่ต้นไม้นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วครับผม
บ้านคุณมีต้นไม้หรือยังครับ
มีแล้วครับ
ผมแนะนำให้ไปตัดทิ้งนะครับ
ทำไมล่ะฮะ
อย่าเริ่มต้นใหม่กับใครเลยครับ
วิ่ง ตอนขึ้นขึ้นอีกทาง ตอนลงลงอีกทางนี่คือทางนะครับ คือแบบ <laughs> ยอดนะผม สุดยอด เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างเลยแล้วกันนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวผมขอ เดินกันนะครับ อาจจะ
เคยไปแล้ว
อันตรายหน่อยนะฮะ
ไม่เป็น เลย
กินแล้วเก็บด้วยนะครับผมเพื่อนๆ กินแล้วเก็บด้วย ไม่เกี่ยว
อ้าว
จะไปขาย
ไม่ขาย
ครับผมตอนนี้เราก็ กลับลงมาแล้วนะครับผมเมื่อกี้เก็บของกันแบบว่า วุ่นวายมาก <laughs> แล้วก็เลยมาถ่ายปิดคลิปที่บนรถเอาก็แล้วกันนะครับผมตอนนี้ก็กำลังจะกลับแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องขยะกันหน่อยนะครับผม ขยะของเรานะครับผมเวลาเราไปเที่ยวใช่ไหมครับเราก็ควรที่จะเก็บขยะกลับมาด้วยนะครับเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อให้คนต่อๆไปได้ไปเที่ยวแล้วรู้สึกว่า มาจาก อ่ามันคือธรรมชาติจริงๆนะครับผม
Okay.
ยกยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเราไปเที่ยวกันที่รีสอร์ทหรือว่าอุทยานแห่งชาตินะครับที่เขาแบบว่ามีบริการเก็บ ขยะ มีบริการ
เราเราไปใช้บริการเขา
เออเราไปใช้บริการเขา
เราเราจ่ายเงินใช้บริการเขาในในพื้นที่เขาเราสามารถที่จะ
อ๋อ
เรียกว่าเอาขยะทิ้ง
ทิ้ง
ในโรงแรมเอ่อในรีสอร์ทหรือว่าในสถานที่กางเต็นท์ได้เลย
อ๋อในสถานที่ที่เขาให้เราทิ้งนะครับแต่ถ้าเราไปอย่างเช่นเขื่อนหรือว่าสถานที่ธรรมชาตินะครับที่ไม่มีคนดูแลนะครับเราควรที่จะเก็บขยะทั้งหมดที่เรามีนะครับออกมาแล้วก็เอามาทิ้งข้างนอกที่เป็นถังขยะนะครับผม
ครับ ครับ เพื่อไม่ให้เป็นภาระของคนอื่นเนาะใช่ครับ
เพื่อ ใช่เพื่อไม่ให้เป็นภาระของคนอื่นนะครับเพราะว่ามันไม่มีใครไปเก็บไงครับทุกคน
ใช่
พอไม่มีใครไปเก็บแล้วแล้ว พอคนไปเยอะๆครับมันก็จะเป็น
มันกองอยู่อย่างนั้นแหละ
เอ่อมันจะกองอยู่ตรงนั้นนะครับแบบว่าสิบคนก็สิบชิ้นแล้วถ้าร้อยคนก็ร้อยชิ้นอะไรประมาณนี้ครับผมก็อยาก ฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมช่วยกันรักษาธรรมชาติด้วยนะครับผมเพื่อให้คนต่อๆไปนะครับได้เที่ยวแล้วก็ ดื่มด่ำกับธรรมชาติได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมโอเค สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมถ้าใครชอบนะครับก็
ตรงไป
กดถูกใจ ให้ผมด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ สำหรับทริปหน้านะครับเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับทริปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ขอบคุณครับผมบ๊ายบาย
นี่ครับนี่ครับข้างหลังผม ปิดคลิปครับ